Hello students สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาภาษาอังกฤษกับครูนะคะ วันนี้เราจะไปพิชิต O-NET กันค่ะ สู้ๆ เราจะไปทำข้อสอบเก่านะคะของ O-NET ปี 2561 นะคะ ข้อ 31 ถึงข้อ 40 ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเขียนนะคะ เขียนตัวเลขลงสมุด ข้อ 31 ถึงข้อ 40 ไว้ แล้วก็ค่อยๆไปเลือกคำตอบตามคุณครูทีละข้อนะคะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ข้อที่ 31 ค่ะ มีคนสองคนคุยกัน แต่เราไม่จำเป็นต้องไปอ่านชื่อเขาออกนะคะ แทนเป็นคุณ A แล้วก็คุณ B ได้เลย คุณ A ถามอะไรไม่รู้ค่ะ แต่คุณ B เขาพูดว่า I like collecting coins. Collecting ก็คือสะสม ส่วนคำว่า coins แปลว่าเหรียญ ฉันชอบสะสมเหรียญ I have a lot in my album. ฉันมีเยอะเลยแหละ a lot ก็คือมีเยอะมีมาก อยู่ในอัลบั้มของฉัน คือถ้าเกิดใครเป็นนักสะสมเหรียญเนี่ย หรือว่าเคยเห็นตามตลาดนัดหรือตลาดที่เราไปเดิน เขาจะเห็นว่าคนที่ชอบสะสมเหรียญเขาจะมีเป็นอัลบั้มเหมือนอัลบั้มรูปภาพ พอเปิดขึ้นมาแล้วก็เอาเหรียญสอดเข้าไป เก็บไว้เก็บไว้ว่าเหรียญปีไหนปีไหนได้มาจากไหนบ้าง อันนี้คือนักสะสมเหรียญเขาจะทำกันแบบนั้นนะคะ คนที่สองพูดว่าฉันชอบสะสมเหรียญ ฉันมีเยอะเลยนะอัลบั้มเหรียญของฉันเนี่ย เด็กๆลองทายสิคะว่าคนแรกจะถามว่าอะไรเขาถึงตอบแบบนี้ เด็กๆลองหยุดวิดีโอนี้ก่อนนะคะ เพื่อเลือกคำตอบก่อน แล้วค่อยมาดูเฉลยกันค่ะ พร้อมแล้วหยุดค่ะ เอาละค่ะ เรามาเลือกคำตอบกันนะคะ ช้อยที่ 1 ค่ะ What is your hobby? Hobby ก็คืองานอดิเรกค่ะ Your hobby ก็คืองานอดิเรกของคุณ คุณมีงานอดิเรกอะไรหรอ เวลาว่างคุณทำอะไรนะคะ งานอดิเรก ช้อยที่ 2 Where are your coins? คำว่า where แปลว่าที่ไหน เหรียญของคุณอยู่ที่ไหนหรอ ช้อยที่ 3 Where is your coin album? อัลบั้มเหรียญของคุณอยู่ที่ไหน ส่วนช้อย 4 ถามว่า What is your favorite subject? Favorite subject แปลว่าวิชาที่ชอบ วิชาที่ชอบของคุณคือวิชาอะไร เกี่ยวกันไหมเอ่ย เอาละค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือ What is your hobby? งานอดิเรกของคุณคืออะไร ถ้าเกิดเขาถามเกี่ยวกับ hobby นะคะ ก็คืองานอดิเรก เด็กๆก็จะต้องคิดว่า เอ๊ะ อะไรบ้างล่ะที่สามารถเป็นงานอดิเรกได้ สะสมเหรียญ รดน้ำต้นไม้ เล่นกีฬา หรือสะสมสแตมป์ สะสมหนังสือการ์ตูนอะไรพวกนี้นะคะ เป็นงานอดิเรก หาความสอดคล้องนะคะ ก็จะได้ถูกต้อง โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ 32 มีคนที่ 1 ค่ะ เป็นเอมี่นะคะ สมมุติอ่านไม่ออกก็แทนเป็นคุณ A ไป คนที่ 2 ก็คือเป็นคุณปริม ปริมนะคะ เป็นคุณ B ไปค่ะ แล้วก็คุณ A พูดอีกครั้งหนึ่งเอาเดี๋ยวไปดูทีละอันก่อน คุณ A พูดว่า let me introduce myself ขอฉันแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคำว่า introduce แปลว่าแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอกับใครเป็นครั้งแรกเนี่ย สมมุติเราจะเริ่มต้นเป็นคนพูด เราก็จะไปแนะนำตัวเราเองให้เขารู้จัก แล้วก็จะบอกว่า let me introduce myself ขอฉันแนะนำตัวเองก่อนนะ I'm Amy ฉันชื่อเอมี่ บอกก่อนเลยนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องอ่านคำนี้ออก แต่เปรียบเทียบเอา จี้จุดเอานะคะ A M Y อ๋อ A M Y ก็คือเขาบอกชื่อตัวเขาเองนั่นเองนะคะ I'm Amy ฉันชื่อนี้นะ คนที่สองพูดว่า Hi คนที่หนึ่ง สวัสดีคนที่หนึ่ง I'm นี่ชื่อนี้ค่ะ P R I M P R I M อ๋อ ฉันคือคนที่สองนะ อีกครั้งนะคะ สวัสดีคนที่หนึ่ง ฉันคือคนที่สองนะ นี่ พอเขารู้จักกันแล้ว ประโยคยอดฮิตที่เขาจะพูดต่อไปนี้ คือประโยคอะไร เด็กๆหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนเพื่อเลือก แล้วค่อย play ต่อนะคะ พร้อมแล้วหยุดค่ะ Play ไปกันต่อแล้วนะคะ เอาละค่ะ 4 choice นี้มีอะไรให้เลือกกันบ้าง มีอะไรให้ช้อปปิ้งกันบ้าง ไปดู choice ที่ 1 ค่ะ I'm alright I'm alright ฉันโอเค พอไปเจอกันแนะนำชื่อกันเสร็จปุ๊บ บอกฉันโอเค choice 2 Fine thank you Fine thank you สบายดีขอบคุณนะยังไม่ได้ถามเลยบอกกันละสบายดี choice ที่ 3 บอก I have to go bye ฉันต้องไปแล้วนะคำว่า have to แปลว่าต้อง ส่วนคำว่า bye ก็คือลาก่อนบอกไปก่อนนะอะไรทำนองนี้นะคะ I have to go bye เพราะฉันต้องไปแล้วล่ะ ไปก่อนนะ พอรู้จักชื่อกันปุ๊บแล้วก็ไปเลยเหรอ อันนี้ไม่ใช่เนาะคำตอบอยู่ที่ choice 4 ค่ะ Nice to meet you ถ้าเราเจอกันครั้งแรกบอกเทคนิคก่อนนะ เพราะว่าข้อสอบบางทีมันจะถามตรงนี้ หรือไม่ก็ถามอีกตรงนึงเดี๋ยวจะบอกนะคะ ถ้าเราเกิดเราไปเจอกันครั้งแรก แนะนำชื่อกันจบปุ๊บ เขาจะพูดประโยคยอดฮิตก่อนเลยว่า nice to meet you แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักตรงนี้นะคะ nice to meet you แปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก ถ้าเด็กๆไปเจอข้อสอบคำว่า nice to meet you ตรงนี้โผล่มาแล้ว เขาจะถามอีกบรรทัดหนึ่งว่า แล้วอีกบรรทัดหนึ่งจะตอบว่าอะไร เมื่อมีคน nice to meet you กับนักเรียนมา นักเรียนตอบเข้าไปค่ะว่า nice to meet you too ประโยคนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้ามีคนบอกว่า nice to meet you ให้หนูตอบไปว่า nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะ นี่เป็นมารยาทที่ดีสองประโยคนี้จะไปคู่กัน ถ้าประโยคใดประโยคนึงหาย เด็กๆจะต้องรู้ว่าควรจะตอบอะไร เคยมีมาแล้วนะ ข้อสอบปีไหนครูจำไม่ได้ มีคำถามนี้แหละ แล้วครูก็ติวไปแบบนี้ด้วย แล้วพอคำถามโผล่มาปุ๊บเอาไปเลย 2.5 คะแนนแน่1ข้อเห็นไหม ไม่พลาด คำถามง่ายๆ คำตอบง่ายๆ อย่าพลาดเชียวนะคะ Nice to meet you มาก็ต้อง Nice to meet you too ค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 33 นะคะ In the classroom ในห้องเรียน มีคนสองคนคุยกันค่ะ คนที่หนึ่งเรียกชื่อคนที่สองก่อน แล้วก็พูดว่า Could I borrow your pen please? Borrow แปลว่ายืมค่ะ ขอยืม ขอยืม your pen หน่อยได้ไหม ขอยืมปากกาของคุณหน่อยได้ไหม คนที่สองตอบอะไรไม่รู้ประโยคแรกหายไป แล้วมีประโยคที่สองพูดว่า I'm not using it ฉันไม่ได้ใช้แล้วแหละ เด็กๆว่าเขาจะให้ยืมไหมคะ ในเมื่อประโยคที่สองก็พูดว่า ฉันไม่ได้ใช้แล้วแหละ ฉันไม่ได้ใช้มันแล้ว เขาก็น่าจะให้ยืมใช่ไหมคะ ไปเลือกก่อนเลยค่ะว่าจะเลือกช้อยไหนถ้าจะให้ยืม พร้อมแล้วหยุดวิดีโอค่ะ เพลงกันต่อแล้วนะคะ เอาละค่ะ ช้อยแรกค่ะ What อะไรหรอ แสดงว่าเขาไม่ได้ยินแน่เลย ก็เลยถามว่าอะไรหรอ ช้อยสองบอก of course คำนี้แปลว่าแน่นอน แน่นอน มีความหมายว่าโอเค yes แสดงว่าให้ยืมไหมคะ ให้ยืมนะ ถ้าเจอคำนี้แสดงว่าให้ยืมนะคะ ถ้าช้อย3 never mind แปลว่าไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวกันเลยเนาะ ไม่เป็นไร ช้อย4บอก how come มาได้ยังไงอะ ก็ต้องถามวิธีการเดินทางมาถูกไหมคะ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกันเลย เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือช้อย2ค่ะ ถูกกันบ้างไหมคะเด็กๆ ให้ยืมก็ต้องตอบว่า of course โอเค yes อะไรทำนองนี้นะคะ ไปกันต่อกับข้อที่ 34 ค่ะ In the classroom ในห้องเรียนอีกแล้วค่ะ มีคนสองคนคุยกัน ไม่ต้องไปอ่านชื่อเขาออกก็ได้นะคะ คุณ A กับคุณ B แล้วกันนะคะ คนแรกพูดว่า is hot is hot ก็คือมันร้อนนะ In here ที่นี่มันร้อน here แปลว่าที่นี่นะคะ แต่ถ้าเป็นคำว่าที่นั่น เราจะใช้คำว่า there เด็กๆดูตามเลยค่ะ เพิ่มแค่ตัว t ข้างหน้าแค่นั้นเอง เห็นไหมคะ ออกเสียงว่า there แปลว่าที่นั่น ความหมายตรงกันข้ามเลยค่ะ ควรจะจำคำนี้ให้ได้นะคะ เป็นคำง่ายๆค่ะ here แปลว่าที่นี่ ส่วนคำว่า there แปลว่าที่นั่น เอาละค่ะ It's hot in here มันร้อนจังเลยที่เนี่ย แล้วข้อความก็หายไป คุณ B ค่ะ คุณ B ตอบว่า certainly คำว่า certainly แปลว่าแน่นอน ความหมายในเชิงบวกค่ะ yes โอเค อะไรพวกนี้นะคะ ความหมายเดียวกันกับ of course แสดงว่าเขาโอเค เขาเห็นด้วย แล้วจะพูดว่าอะไรล่ะ ถึงจะเห็นด้วย เด็กๆไปเลือกช้อยกันก่อนนะคะ มีทั้งหมด4ช้อยด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วหยุดคลิปวิดีโอแล้วค่อยไปกันต่อนะคะ พร้อมแล้วหยุดค่ะ ปิ้งมาแล้วค่ะ ไปดู choice ที่ 1 กันนะคะ How would it be? มันเป็นยังไงหรอ choice 2ค่ะ What is the weather like? ถาม weather ค่ะ weather คืออะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ weather ก็คือสภาพอากาศค่ะ สภาพอากาศ อากาศเป็นยังไงหรอ ตอนแรกบอกว่า มันร้อนเนี่ย ที่เนี่ยมันร้อนนะเนี่ย สภาพอากาศเป็นยังไงเหรอ ก็ตัวเขาเองพูดว่าร้อน แล้วยังจะต้องมาถามสภาพอากาศอีกไหมคะ ไม่ต้องเนาะ choice 3ค่ะ What are students doing? นักเรียนกำลังทำอะไร คนตอบตอบแน่นอน <laughs> ตกลงนักเรียนทำอะไรคะ ตอบแน่นอน choice ที่ 4 ถามว่า Can you turn on the fan, please? Turn on แปลว่าเปิดค่ะ Can you turn on the fan? รบกวนคุณช่วยเปิดแฟน เปิดพัดลมให้หน่อยได้ไหม คนที่สองก็เลยตอบว่า certainly ได้เลยนะคะ แน่นอน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบจะอยู่ที่ choice 4ค่ะ ให้เขาเปิดพัดลม อากาศมันร้อนก็ต้องเปิดพัดลมค่ะ ถูกต้องแล้ว แล้วเด็กๆล่ะคะ ถูกกันบ้างหรือเปล่า ไปกันต่อเลยค่ะ ข้อที่ 35 ค่ะ มีคนสองคนคุยกัน แต่เราไม่จำเป็นต้องไปรู้ชื่อเขาเหมือนเดิมเลยนะคะ คนที่หนึ่งพูดว่า Oh no, it's very heavy. มันหนักมากเลย อะไรล่ะคะที่มันหนักนะคะ I can't can't แปลว่าไม่สามารถนะคะ can't มีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนาม แปลว่ากระป๋อง ถ้าขอโทษค่ะ คำว่า can มีสองความหมาย ถ้า can เติม s แสดงว่ากระป๋องเยอะๆนะคะ ถ้า can เฉยๆแปลว่ากระป๋องเดียว แต่อีกความหมายหนึ่ง can แปลว่าสามารถนะคะ สามารถ ถ้าเพิ่ม apostrophe t เข้าไป แปลว่าไม่สามารถ I can't lift it up. ฉันไม่สามารถยกมันขึ้นมาได้ Lift up แปลว่ายกขึ้นนะคะ อู้ no โอ้โหเนี่ยหนักมากๆเลย ฉันยกมันไม่ขึ้นน่ะ ถ้าเป็นเราไปเจอสถานการณ์แบบนี้ แล้วเพื่อนพูดแบบนี้ เราควรจะพูดกับเพื่อนว่าอย่างไร ให้เราคิดว่าเราเป็นคนดี มีมารยาทนะคะ ในข้อสอบนะคะ อย่าเอาชีวิตจริงมาใช้นะคะ ซึ่งชีวิตจริงเด็กๆก็ควรที่จะไปช่วยเหลือ เช่น ครูยกของมันหนัก เด็กๆเจอเนี่ยอย่าเลี่ยงนะคะ ไม่ใช่หางตามองเห็นแล้วครูยกของมันหนัก หนีดีกว่าอะไรเงี้ย ไปอีกทางนึง ไปคนละทางกับครูเดินไม่เอานะคะ เด็กๆไม่เอา วิ่งเข้ามาค่ะ แล้วก็มาถามว่าครูครับ ให้ผมช่วยยกไหมครับ แน่ จะเป็นเด็กที่น่ารักดีมากเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราเจอคนที่เขายกของหนักๆมา แล้วเราควรจะพูดกับเขาว่าอย่างไร เด็กๆไปเลือกช้อยกันก่อนนะคะ พร้อมแล้วหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกค่ะ หยุดค่ะ ติ้งหยุดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดู choice ทีละ choice กันเลย choice ที่ 1 ค่ะ Let me help you ขอฉันช่วยคุณได้ไหมคำว่า help ก็คือช่วยนะคะ ขอฉันช่วยคุณนะ choice ที่ 2 You are very heavy คุณหนักมากเลยนะ นี่ไปซ้ำเติมเขาอีก choice 3ค่ะ The lift is over there เขาพูดคนละ lift กันเลยค่ะ lift นี้หมายถึงยกขึ้น ยกของขึ้น ส่วน lift นี้หมายถึงลิฟต์ที่เอาไว้ให้เราขึ้นจากชั้นที่ 1 ไปชั้นที่ 8 ชั้นที่ 12 ชั้นเยอะๆอะค่ะ คนละลิฟต์กันเลยเขาบอกว่าลิฟต์อยู่ตรงนู้นค่ะ <laughs> คนละอย่างกันเลยนะคะ ส่วน choice 4บอกว่า show me your hands นี่เพื่อนกำลังหนัก แล้วไปบอกให้เขายกมือขึ้นด้วยนะ เมื่อเจอคนยกของหนักๆเราไปบอกเขาว่า ขอดูมือหน่อยสิจะไปขอดูมือเขาอีกไม่ได้เลยนะคะคำตอบอยู่ที่ choice นี้ค่ะ Let me help you ขอฉันช่วยคุณนะ อยู่ choice ที่ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าต่อไปเนี้ยใครเห็น KrooAu ยกของหนัก จะต้องวิ่งมาแล้วพูดกับ KrooAu ว่า Let me help you ขอผมช่วยคุณครูนะครับ ครูจะได้รู้สึกว่า อ๋อ อย่างน้อยๆก็มีเด็กที่มีน้ำใจนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ข้อที่ 36 ค่ะ มีคนสองคนคุยกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปรู้ชื่อเขา ไปดูคนที่หนึ่งเลย Would you like คำว่า would you like แปลว่าคุณอยากจะ เราจะเจอคำนี้บ่อยมากในข้อสอบ เพราะฉะนั้นต้องแปลคำนี้ให้ออกก่อน Would you like คุณอยากจะ Would you like to have pizza คุณอยากจะกินพิซซ่าไหมเนี่ยเป็นต้นนะคะ คำถามข้อนี้ถามว่า Would you like a drink คำว่า drink เป็นคำกริยาแปลว่าดื่ม แต่ถ้าเป็นคำนามเห็นไหมคะ เขาเอาคำว่า a มาไว้ข้างหน้า a drink แปลว่าเครื่องดื่ม Would you like a drink คุณอยากจะได้เครื่องดื่มสักอย่างไหม รับเครื่องดื่มไหมนั่นเอง ดูคนที่สองเขาพูดค่ะ ข้อความหายไปแล้วเขาพูดต่อว่า I'm very thirsty now. I'm very thirsty now คำว่า thirsty นะคะ แปลว่ากระหายน้ำ very มีคำว่า very แปลว่ามากด้วย กระหายอย่างมากเลยตอนนี้ แสดงว่าเขาจะรับเครื่องดื่มไหมคะ ถ้าเกิดเป็นนักเรียนเองแล้วนักเรียนกระหายน้ำอย่างมาก นักเรียนจะรับเครื่องดื่มไหม เอาล่ะ ถ้ารับเราจะตอบว่าอะไร ถ้ามองไกลๆก็จะมี yes อยู่ 2 ข้อนะคะ เด็กๆลองเดากันดูก่อนนะคะ พร้อมแล้วหยุดวิดีโอเพื่อตอบคำตอบค่ะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดู choice ที่ 1 ค่ะ เห็นไหมคะ Yes please choice ที่ 2 No thanks อ๋อไม่ล่ะ choice ที่ 3 No I won't ไม่ choice ที่ 4 Yes you would บอกเลยนะนี่เป็นเทคนิคนะคะ ถ้าหากมีคนมาถามให้เด็กๆรับพวกอาหารหรือของกินเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ แล้วถ้าเด็กๆจะตอบรับว่ารับค่ะ เอาค่ะ กินค่ะ ดื่มค่ะ ให้ตอบว่า yes please แต่ถ้าไม่รับให้ตอบว่า no thanks ไม่ค่ะ ขอบคุณมากนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยค่ะ yes please ตอบ yes please นะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 37 ค่ะ This school vacation คำว่า vacation ก็คือวันหยุดยาวๆ เช่น ปิดช่วง สงกรานต์ช่วงซัมเมอร์นะคะ เขาเรียกว่า vacation ถ้าเป็นประเภท holiday ก็อย่างเช่นวันพ่อนะคะ วันพ่อ วันแม่ วันที่มันหยุดแค่วันเดียว 2 วันเนี่ยเขาเรียกว่า holiday วันสั้นๆนะคะ ถ้าหยุดนานๆเขาเรียกว่า vacation วันที่โรงเรียนหยุดยาวๆเนี่ย แอนนะคะ ถ้าเด็กๆอ่านคำนี้ไม่ออกก็ไม่เป็นไร แต่ให้รู้ว่าเป็นชื่อคนนะคะ Anne is going to Singapore แอนเขาจะไปสิงคโปร์ค่ะ with her family เขาจะไปกับครอบครัวของเธอเอง ต่อมาค่ะ แอนเขาพูดอะไร I am leaving for Singapore tomorrow ฉันจะละทิ้งที่เนี่ย เพื่อที่จะไปสิงคโปร์แล้วนะ พรุ่งนี้ tomorrow ก็คือพรุ่งนี้ ถ้าเกิดนักเรียนเป็นเพื่อนของคนนี้ แล้วมีเพื่อนมาพูดว่า พรุ่งนี้ฉันจะไปสิงคโปร์แล้วนะ นักเรียนจะพูดกับเพื่อนคนนี้ว่ายังไง ถ้าเพื่อนมาพูดแบบนี้กับนักเรียน พรุ่งนี้ฉันจะไปสิงคโปร์แล้วนะ หนูควรจะตอบเพื่อนว่ายังไงนะคะ เอาหลักตามความเป็นคนดี มีศีลธรรม ควรจะตอบยังไงนะคะ ไม่เอาตามใจตัวเองนะ เอาล่ะเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวหยุดวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบกันก่อนเลยค่ะ หยุดค่ะ ปิ้ง โอเคนะคะ คนที่เลือกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันทีละข้อกันเลยค่ะ Well done แปลว่าทำได้ดีมาก choice ที่ 2 You will be okay คุณโอเคหรือเปล่า choice ที่ 3 Have a nice trip nice trip ก็คือเดินทางดี การเดินทางที่ดี ก็คือให้อวยพรนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย ส่วน choice 4 congratulations แปลว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เช่น เรียนจบแล้ว เขาก็ใช้คำว่า congratulations นะคะ ออกลูก <laughs> คนที่ท้องแล้วคลอดลูกก็ congratulations ซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่ มีนู่นนี่นั่นใหม่ แล้วก็ใช้คำว่า congratulations นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเลยก็คือคำนี้ค่ะ Have a nice trip นะคะ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะ ขอให้สนุกสนานมีความสุขกับการเดินทางในครั้งนี้นะคะ เป็นคำพูดยอดฮิตที่เด็กๆจะต้องจำเกี่ยวข้องคู่กับการเดินทาง ไปกันต่อค่ะ ข้อที่ 38 นะคะ มีคนสองคนคุยกัน ไม่แล้วค่ะ Would you like คุณอยากจะ Would you like to go to the party tonight? คุณอยากจะไปงานปาร์ตี้ไหมคืนนี้ มีงานเลี้ยง น่าสนใจเนาะไปงานปาร์ตี้ คนที่สองตอบว่าอะไรไม่รู้ข้อความหายไป แล้วเขาพูดต่อว่า I have to do my homework.
คำว่า have to แปลว่าต้อง I have to do my homework ฉันต้องทำการบ้าน เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเขาจะไปงานปาร์ตี้ไหม ข้อความตรงนี้หายไป เพราะว่าเขาต้องทำการบ้านนะ เอาละค่ะ ไปหรือไม่ไปเอ่ย พร้อมแล้ว หยุดวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบก่อนค่ะ หยุดค่ะ เด็กๆหยุดแล้วนะคะ คราวนี้เราไปดูเฉลยกันค่ะ choice ที่ 1 I'm sorry ขอโทษด้วยนะ อันนี้ขอโทษเมื่อเราทำให้เขาเสียใจ ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ เราจะใช้คำว่าขอโทษคำนี้นะคะ I'm sorry choice ที่ 2 I would love to ฉันรักมันมากเลยแหละ งานปาร์ตี้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 you are sorry คุณเสียใจนะ คุณขอโทษนะ อ้าว เกี่ยวอะไรกันคะ choice ที่ 4 you would like to คุณอยากจะได้ไหม คืออะไรคะ เกี่ยวกันไหม เดี๋ยวไปดูคำตอบกันค่ะ คำตอบก็คือ I'm sorry ฉันขอโทษนะ I have to do my homework ฉันต้องทำการบ้าน ก็คือไม่ไป ถึงแม้ว่างานเลี้ยงจะดูท่าทางน่าสนุกแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็คงจะไม่ไป เอาละค่ะ ไปกันต่อกับข้อ 39 กันค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ at a department store เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ department store ก็คือห้างสรรพสินค้า คำศัพท์สองคำนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนควรจะต้องรู้ไว้นะคะ customer หมายถึงลูกค้า ส่วน assistant ก็คือผู้ช่วยขายของในร้านนะคะ ลูกค้าพูดว่า I'm looking for a t-shirt a shirt ขอโทษค่ะ I'm looking for a shirt คำว่า looking for แปลว่ามองหา ส่วนคำว่า a shirt ก็หมายถึงเสื้อคอปก เสื้อที่มีปกเหมือนเสื้อนักเรียน นักเรียนผู้ชายนะคะ I'm looking for a shirt ฉันมองหาเสื้อเชิ้ตสักตัวหนึ่ง ถ้าเราเป็นคนขายของเราจะพูดว่าอย่างไรดี เมื่อลูกค้าบอกว่ามามองหาเสื้อเชิ้ตสักตัวที่เหมาะกับเขา ถามว่าอะไรไม่รู้แหละ รู้แต่ว่าลูกค้าเขาตอบว่า medium please คำศัพท์หลักที่เด็กๆควรจะต้องรู้ก็คือ medium มันคืออะไร ถ้าเวลาไปถามซื้อเสื้อ เด็กๆก็จะชอบบอกว่าเอาไซส์ S M L เคยพูดไหมคะ ผมใส่ไซส์ S ครับ หนูใส่ไซส์ M ค่ะ หนูใส่ไซส์ L ค่ะ ไอ้ S M L เนี่ยเป็นชื่อย่อ ส่วนชื่อเต็มเขามีแบบนี้ medium ก็คือขนาดกลางค่ะ เขาเรียกว่าไซส์ M small ก็คือขนาดเล็กเขาเรียกว่าไซส์ S L คำว่า large ก็คือขนาดใหญ่ค่ะ ไซส์ L นั่นเอง ถ้าเป็นไซส์ XL ก็ใช้คำนี้ค่ะ extra large นะคะ ขนาดใหญ่พิเศษ ถ้าเป็น XXL ก็จะเป็น extra extra อีกทีหนึ่งอีกนะคะ อันนี้เป็นชื่อย่อค่ะ คุณครูขึ้นตัวสีแดงๆไว้ให้ M S L XL แบบนี้นะคะ เด็กๆควรจะต้องรู้คำศัพท์ทั้งคำเต็มแล้วก็ตัวย่อไปด้วย มันจะได้สัมพันธ์กัน เอาละค่ะ ลูกค้าเขาบอกว่าขอดูไซส์ M แสดงว่าคนขายเนี่ยควรจะพูดว่าอะไร ลูกค้าถึงตอบว่าดูไซส์ M เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบก่อนนะคะ แล้วค่อยไปกันต่อ พร้อมแล้วหยุดค่ะ ปิ้ง หยุดกันแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันค่ะ ข้อที่ 1 ถาม how much how much is it how much ก็คือถามเรื่องของราคาค่ะ ไม่ใช่ ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ choice ที่ 2 what color is it พูดถึงเรื่องอะไรคะ พูดถึงเรื่องสีค่ะ what color เอาสีอะไรเหรอครับเอาไซส์ M ครับ เกี่ยวกันไหมคะ ไม่เกี่ยวเนาะ choice 3ค่ะ What size do you want? คุณต้องการไซส์อะไรเหรอ นี่มาตรงแล้วค่ะ choice ที่ 4 How many shirts ถามถึงจำนวนของเสื้อ How many ถามจำนวนนะคะ How many shirts do you want? คุณต้องการเสื้อกี่ตัวครับ เอาเข้าไปสิ ผมเอาไซส์ M ครับ <laughs> คำตอบค่ะ คำตอบก็คือ choice 3ค่ะ What size do you want? คุณต้องการไซส์อะไรนะคะ คนตอบก็เลยตอบว่าเอาไซส์ M เป็นยังไงบ้างคะ ถูกกันบ้างหรือเปล่าเด็กๆ เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายของข้อสอบโอเน็ตปี 2561 กันแล้วนะคะเด็กๆ ข้อนี้มีคนสองคนคุยกันค่ะ คนแรกเนี่ยอ่านว่าวันดี <laughs> อ่านให้ แต่เด็กๆไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเขาชื่ออะไร แต่คนที่สองนี่ควรจะต้องรู้ บอกเลยว่าควรจะต้องรู้ tourist แปลว่านักท่องเที่ยว แปลว่านักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าทัวร์ก็คือไปเที่ยวนั่นแหละ tourist แปลว่านักท่องเที่ยว คนนี้พูดว่าอะไรนะ What do you think? คุณคิดยังไงเหรอ About เกี่ยวกับ April in Thailand คำหลักอยู่ตรงนี้ค่ะ เด็กๆจะต้องรู้ว่า April นี่คือเดือนอะไร April ก็คือเดือน เดือน เดือนตอบตามไปเลยค่ะ เดือนเมษายนค่ะ in Thailand ในประเทศไทย คุณคิดยังไงเหรอ เกี่ยวกับเดือนเมษายนในประเทศไทย ถ้าเด็กๆเป็น tourist หรือเป็นนักท่องเที่ยว เด็กๆจะตอบว่าอะไรดีคะ เดือนเมษายนในประเทศไทยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไม่รู้นะ พร้อมแล้วหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกก่อนค่ะ ปิ้ง โอเคค่ะ เลือกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู choice ทีละ choice ค่ะ It comes after March มันมาหลังจากเดือนมีนาคม ชัดเจนค่ะ แสดงว่าเดือนเมษายนประเทศอื่นไม่เหมือนกันกับประเทศเราหรือเปล่า ข้อที่ 2 ค่ะ I like it ฉันชอบมันนะ It's in Thailand มันอยู่ในประเทศไทย อ้าว ประเทศอื่นไม่มีเดือนเมษายนเหรอคะ ต่อมาค่ะ It is not the fourth month มันไม่ได้อยู่ในเดือนที่ 4 นะ มานับดูแล้วเมษายนก็น่าจะอยู่เดือนที่ 4 นะคะเด็กๆ ข้อสุดท้ายค่ะ I don't like it ฉันไม่ชอบมันเลย It's too hot คำว่า too เนี่ยแปลว่าเกินไปค่ะ เอาไว้นำหน้าพวกคำ adjective หรือคำที่บอกคุณศัพท์คำคุณศัพท์ มันจะบอกความหมายที่มากเกินไป Too hot ร้อนเกินไป Too cold หนาวเกินไป Too red แดงเกินไป Too big ใหญ่เกินไป Too small เล็กเกินไป คำว่า too จะมีความหมายว่าเกินไปนะคะ มันจะอยู่นำหน้าคำ adjective เอาละค่ะ คำตอบที่เราได้ก็คือ I don't like it ฉันไม่ชอบมันเลย It's too hot เพราะว่ามันร้อนเกินไป ครบทั้ง 40 ข้อแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าหากไม่เข้าใจข้อไหนก็ย้อนคลิปวิดีโอกลับไปดูนะคะ คุณครูขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อสอบ ยากกันไหมเอ่ย เด็กๆต้องฝึกตามบ่อยๆนะคะ จะได้คุ้นชิน ใครที่ยังไม่คล่องก็ย้อนวิดีโอคลิปกลับไปลองทำดูใหม่นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องง่ายก็จริง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินที่เราจะเรียนรู้นะคะ เราต้องสู้ค่ะเด็กๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ